แล้วก็ความจริงก็มาจากก็ต้องมาจากพระคำของพระเจ้านะครับ ก็คือเข็มขัด ทหารถ้าไม่มีเข็มขัดยังไงก็ <laughs> ก็หลุดหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็สำคัญหมดเลยนะครับ แล้วก็ ชุดเกราะก็คือความชอบธรรม เราต้องรู้ว่าความชอบธรรมมาจากไหน มาจากเราหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มาจาก องค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้เดียวนะครับ ที่มอบความชอบธรรมให้กับเรา ที่เราได้รับความชอบธรรม ผ่านทาง พิธีบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ผ่าน ทางมหาสนิทนะครับ ที่พระองค์ได้ทรงมอบให้กับเราได้ชำระจิตวิญญาณของเราให้สะอาดเป็นคนชอบธรรมนะครับ ดังนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือรองเท้าความพร้อมในการประกาศข่าวประเสริฐ ถ้ามีคนถามเราว่าเออความเชื่อของเรา คืออะไรล่ะนะครับ หรือพระคริสต์คือใครเนี่ยเราพร้อมที่จะ บอกกับเขาหรือยังนะครับ บอกถูกไหม ว่าพระคริสต์คือใคร แล้วก็ทำไม เราควรจะเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วได้อะไรนะครับ อันนี้คือความพร้อมของเราในการที่จะแบ่งปัน ไม่ไม่ต้องพูดมากนะครับ บางทีก็แสดงออก เอ่อ ในการที่ พระเจ้าได้ทรงมอบความรักให้กับเรานะครับ แต่อย่าลืมว่าความรักนั้นมาจากไหนนะ ไม่ใช่มาจากตัวเราเอง แต่มาจากพระเจ้าผู้ ทรงประเสริฐ ผู้ รักทุกคนนะครับ พระองค์ต้องการให้ทุกคนได้รับความรอด แต่ กี่คนนะครับ ตอนที่ พระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม ถูกทำลายนั้นน่ะ มีคน สันนิษฐานว่า ผู้คนที่ถูกฆ่าตายประมาณล้านคนนะครับ คิดดูแล้วกันแหละ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่เชื่อนะครับ เป็นไปได้ยังไงที่ ที่กรุงเยรูซาเล็มเป็นสิ่งเป็นเป็นสถานที่ที่พวกเขาคิดว่าพระเจ้า สถิตอยู่เนี่ยจะถูกทำลาย จะแพ้ต่อศัตรู แต่ สาเหตุที่พระเจ้าปล่อยให้เหตุนั้นเกิดขึ้นก็เพราะอะไรนะครับ เพราะพวกเขาไม่ได้เชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขาไม่ได้เชื่อว่าพระคริสต์คือพระบุตรของพระเจ้า ผู้เป็นพระผู้ช่วยรอด ทุกวันนี้นะครับ ชาวอิสราเอลหลายคนก็ยังไม่เชื่อ นะครับ ถึงแม้ว่าเขาอยู่ในที่ประเทศอิสราเอลกรุงเยรูซาเล็ม แต่เขาก็ไม่ยังไม่เชื่อว่าพระคริสต์ คือพระบุตรที่แท้จริงของพระเจ้า พระผู้ช่วยรอดของโลก ครับ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะเตือนพวกเรานะครับ ให้เรา